ค่ะ คือรู้สึกว่าช่วงนี้ค่ะตัวเองเหมือนทำงานเยอะ แล้วหน้าตาดูหน้าตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันหมองคล้ำไม่ค่อยสดใส แต่งหน้าไม่ค่อยติดอะค่ะ ก็เลยอยากได้ตัวบำรุงหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็เลยมาที่คลินิก แล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของคลินิกนะคะ ก็ทราบว่าถ้าลักษณะผิวหน้าเราไม่หมอง แต่ว่าไม่ต้องการเจ็บตัว น้องก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลองเป็นทรีทเมนต์หน้าดูก่อนไหมคะ เพราะว่าทรีทเมนต์หน้าเนี่ยจะทำให้เราได้ผ่อนคลายหน้าขึ้นมา แล้วก็เลยลองทำทรีทเมนต์ก่อน พอทำทรีทเมนต์ปุ๊บสิ่งที่สัมผัสได้ก็รู้สึกเลยว่าหน้านุ่มขึ้น แต่เราก็ยังอยากได้แบบ ความกระจ่างใสที่ชัดเจนขึ้นค่ะ น้องก็เลยแนะนำให้ฉีดวิตามิน ผิว หน้าใสอะค่ะ ก็เลยลองทำดูก็ตอนแรกก็กลัวเจ็บค่ะ แต่ว่าพอทำแล้วก็มันไม่ได้เจ็บ มันเหมือนมดกัดนิดๆอะค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังจากนั้นประมาณ 3 วันนั้นชัดเจนเลยคือผิวหน้าใสขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะประทับใจแต่ว่าวันนี้ที่มาอีกครั้งก็คือ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วจริงน้องก็แนะนำเนาะว่าโดยอายุตัวเองที่มากขึ้นนะคะก็มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยรูปหน้าที่ไม่ค่อยกระชับอะไรอะค่ะแต่ว่าถ้าจะร้อยไหมอะไรก็กลัวเจ็บไม่อยากทำอะไรที่แบบเจ็บเยอะเป็นคนที่กลัวเจ็บอะค่ะน้องก็เลยแนะนำบอกลองมาไฮฟูดูไหมคะเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยลองมาที่นี่เพื่อที่จะลองทำไฮฟูดูค่ะ